สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเด เอฟ ซี ช่องไดอารี่อุมารินนะคะ มาพบกับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ งวดเมื่อกี้ งวดเมื่อกี้หลุดทั้งสองตารางไอ้ก็กราบขออภัยด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูแนวทางสองตารางในวันนี้นะคะว่าเขาจะเข้าตารางไหน แอดจะสรุปมาให้เลยนะคะ สำหรับคนที่มาใหม่ แอดจะปัก ปักลิงก์ที่แอดเคยคำนวณแนวทางตรงๆให้นะคะ แต่วันนี้แอดจะมาสรุปให้เลยไปอย่างเร็วนะคะ ตารางที่หนึ่ง ตารางที่หนึ่งก็คือเอาสี่ตัวมารวมกันนะคะ ซึ่งแอดจะได้ตัวนี้นะคะ ตัวเด่น ตัวเด่นตารางที่หนึ่งแอดจะได้หนึ่งสามหกศูนย์ห้าหนึ่งนะคะ ตารางที่หนึ่งนะ ตารางที่สองแอดจะได้ก็คือเอาบนมาบวกล่างนะคะ ตัวเด่นก็จะได้ตัวนี้นะคะ หกแปดหนึ่งห้าศูนย์หก ทุกคนจะสังเกตว่าตัวเลขเขาจะคล้ายๆกันนะคะ ก็จะคำนวณง่ายหน่อยนะคะ ตัวเลือกน้อย ทีนี้แอดจะมาตัดตัวที่ไม่ค่อยออกนะคะ ออกให้เหลือตัวเลือกน้อยที่สุดนะคะ ที่เขาไม่ค่อยมาก็จะมีหนึ่งสามนะคะ หนึ่งสามสามหนึ่ง แอดจะตัดออกให้ หกหนึ่งหนึ่งหก หกหนึ่งหนึ่งหก ไม่ค่อยมา ไม่ค่อยมาแต่ว่านานๆทีเขาจะมา เขาอาจจะมานะคะ เพราะว่าตัวเลขเขาคล้ายๆกัน ทีนี้แอดจะเอา น่าจะเอาลง ลงทั้งหมดนะคะ อ่า โอเค หกห้า สามห้า สามห้า มาดูตัวที่เขาออกบ่อยที่สุดนะคะ เดี๋ยวแอดจะลงตัวที่เขาออกบ่อย ก็มีสามหก ห้าหกหกห้า ห้าหกหกห้า สามศูนย์ศูนย์สาม สามศูนย์สามหกห้าหก โอเค ทีนี้เรามาดู <coughs> มาดูตารางที่สองนะคะ ตารางที่สอง ตารางที่สองแอดตัวหลักๆที่แอดจะตัดออกนะคะ ห้าหกก็น่าจะมา นี่แอดจะไม่ตัดออกนะ อืม หกแปด หกแปด แอดก็จะตัดออกนะคะ แปดศูนย์ แปดศูนย์ แอดก็ตัดตัดออก อันนี้สามห้าแอดจะตัดออกนะ แปดหนึ่ง วันนี้แอดจะตัดออกแค่นี้ก่อนนะคะ แต่ว่า ตอนสรุปนะแอดแอดน่าจะจะเอาหนึ่งหกศูนย์หกศูนย์ห้าลงด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเลือกเขา มีน้อยเนาะเขาคล้ายๆกันเรา เราถึงตัดออกน้อยนะคะ อ่า ตัวเด่นตารางที่สองนะคะแปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งเห็นไหมคะ ตัวเด่นเขาจะมาทีนี้แอดอันเนี้ยแอดไปตัดศูนย์จะตัดศูนย์หนึ่งออกแต่แอดไม่ตัดนะคะ ห้าแปดห้าแปดน่าจะมานะคะ ห้าแปด ศูนย์หนึ่ง โอเคแอดได้ตัวเด่นแล้วนะคะทุกคนตัวเด่นจะอยู่ตรงนี้ ทุกคนจะสับสนนะเพราะว่า สองตารางเขาตัวเลขคล้ายๆกันนะคะยังไง ไปดูสรุป เลยดีกว่านะคะว่าเขาจะเข้าตัวไหนแอดจะลงตารางไหนแต่ แอดจะเอาสองตาราง มาใส่กันเลยนะคะเพราะว่าตัว เลือกตัวเลขตัวเดียวกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยจ้า
บาดนี้เลิกดีมงคลสุภาเลิกเบิกยนต์มนต์แก้วประทานพร ของข้านบน้อมประนมกรถวายบวรนบนิ้วอัญชุลี ไขวาจีทะแลงถวยถวายประสิทธิพรชัยมงคลเกษมศรีบารมีแผ่ปกคลุมให้ทั่วทินในใต้พื้นบาดาลสี ตระการปกกำเกิงหม่อมศรีสุโธนาคราชอำนาจคุ้มครองบริวารนาคาทั้งพ้องเสื้อใสไอ้น้องหักแพงเมตตา หากษาอยู่วังนาคินคำชะโนดเกิดนินเลิศใหญ่ในธาราด้วยเดชเดชาอิทธิฤทธิ์มากมายวรกายพุทธผ่องโสภีบารมีคือกองเกียงไกรทั่วทุกเขตคายสนโพธิญาณมานมนานยาวไกลละเศร้าไทยเศร้าลาวยืนยงยืนยาวมวลเฮาศรัทธาเมตตา อันดีธรณีพระสุธาองค์กำเกษาของประชาสมเสริญ ยืนบูชาคารวะน้อมถวายพระองค์ทรงสวยหน่วยน้องเพิ่มพูนเป็นคุณมากแสนแด่ข้าขอบูชานาคาสิสุโธน้อมมโนรมใจถวายทานองค์พระนางศรีปทุมมาเทวี มเหสีเคียงคู่ข้างกายงามงดยั่วละยายกายพ้องพิสมัย ด้วยนาลีลาเยืองยายซ้ำเบืองไปไหลลีลางามทั่วเขตคำเลือระบือกองไก่โน น้อมในโอบอมอารีน้อมว่าจีไข่ขันวรบวนเรียบดังมานีสาสองประกายแสง บรรดาสวรรค์เมืองแมนทินเขตแควนแดนทำนองใน ผู้จอมนาคราชผู้ยิ่งใหญ่ปกครองปวงไพรสาวเมืองเย็นสุข คุ้มของภัยแก้วขาดเมืองลมคุ้ม เมืองเถิงมนุษย์โลกาปวงประชาอยู่สุขหงเย็นวาระ มีสีสีมงคลสุภาดลว่าเลิศล้ำสู้นำคำเพิงนม บัดนี้เลิกดีมงคลสุภาเลิกเบิกยนต์มนต์แก้วประทานพร ของข้านบน้อมประนมกรถวายบวรนบนิ้วอัญชุลี ไขวาจีทะเลงถวยถวายพระสิทธิพรชัยมงคลเกษมศรีบารมีแผ่ปกคลุมภัยทั่วทินในใต้พื้นบาดาลสี ระการปกกำเกิดกระหม่อมศรีสุโธนาคราชอำนาจคุ้มครองบริวารนาคาทั้งพ้องเสื้อสายไอ้น้องหักแพงเมตตา หักษาอยู่วังนาคินคำชะโนดเกิดนินเลิศใหญ่ในธาราด้วยเดชเดชาอิทธิฤทธิ์มากมายวรกายปุณผ่องโสภีบารมีคือกองเกียงไกรทั่วทุกเขตคายสนโพธิญาณมานมนานยาวไกลละสาวไทยสาวลาวยืนยงยืนยาวมวลเฮาศรัทธาเมตตาอันดี ธรณีพาสุธาปงกำเกษาของประชาสมเสน ยืนบูชาคารวะน้อมถวายบาทพระองค์ทรงสวยหน่วยน้อมเพิ่มพูนเป็นคุณมากแสนแด่นธนาขอบูชานาคาสิทรงโทน้อมมโนลมใจถวายทานองค์พระนางศรีปทุมาเทวี มเหสีเคียงคู่ข้างกายงามงดยั่วละยายกายพ้องพิสมัย หน่วยนาฏลีลาเยืองยายซ้ำเมืองไปไหลลีลางามทั่วเขตคำเลือระบือกองไก่นกน้องในโอบอมอารีน้อมว่าจีไข่ขันวรบวนเปรียบดังมานีสาส่องประกายแสง ปฏิดาสวรรค์เมือง